หลายคนคงได้ยินนะครับว่าถ้าไม่มีความโลภไว้บ้าง คนเราก็คงจะไม่คิดอะไรฉลาดฉลาด คนเราคงไม่ตั้งเป้าเพื่อความสำเร็จ เราก็คงจะขุดเอาความเป็นตัวของตัวเอง หรือศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองออกมาใช้กันไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าโลภมากเกินไปล่ะ มันพลิกเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามได้นะ โลภมากเกินไปเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกทึบ รู้สึกความคิดความอ่านอะไรเนี่ย มันถูกปิดกั้นไปหมด พูดง่ายๆว่ามันโง่ลง แล้วเป้าหมายที่นึกว่าน่าจะทำได้ หรือว่า น่าจะเป็นไป มันก็ถูกบิดเบือนให้กลายเป็นอื่นนะ เหมือนกับว่าไปถึงเป้าหมายแล้ว ก็ความรู้สึกที่มันโลภมากเกินไปก็จะบอกว่ายังไปไม่ถึงนะ หรือ แม้ว่าจะได้มากแล้ว ความโลภมากเกินไปก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าแค่นี้น้อยเกินไป ยิ่งโลภมากเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ทำผิดอะไรมากมาย ไม่ได้ผิดกฎหมาย ไม่ได้ไปฆ่าใคร แต่มันก็ทำให้เสียความเป็นตัวของตัวเองไปได้ อย่างที่นึกไม่ถึงนะ อย่างในกรณีของละครตอนนี้บอกเราว่า เริ่มต้นขึ้นมา ความโลภก็ทำให้ไม่ซื่อสัตย์กับวิชาชีพของตัวเอง การเห็นถูกเห็นชอบว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ หรือแม้กระทั่งคำสัญญา ถ้าหากว่าไม่โลภมากเกินไป จิตสำนึกแบบมนุษย์ ความรู้ผิดรู้ชอบแบบมนุษย์ จะทำให้เรารู้สึกขึ้นมาว่าคำสัญญาเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าใครก็ตามที่ไม่รักษาสัญญา ก็คือคนที่ไม่รักษาความเป็นตัวของตัวเองที่แน่นอนเอาไว้ แต่ปล่อยให้ผีความโลภมันมาครอบงำ แล้วก็ยึดชีวิตของเราไปทั้งชีวิตได้